สวัสดีนะครับ ก็พบศิษยาภิบาลในเช้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ผม อวยพรอธิษฐาน ที่จะให้พระคุณความรัก สันติสุขของพระเจ้าของจิตใจของพวกเราในท่ามกลาง เอ่อ เรื่องเกี่ยวข้องกับโรคระบาดที่เกิดขึ้น ในช่วงนี้ ขอพระโลหิตของพระเยซูทรงปกป้องพวกเราและไว้ด้วยเช่นเดียวกัน พระธรรมที่เราจะอยู่ ใช้เวลาศึกษาอยู่กับพระองค์ นั่นก็อยู่ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้านะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเช้าวันอาทิตย์มีเหตุการณ์อันหนึ่งที่ไม่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน นั่นก็คือ ใช่ไหมครับ พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ และปรากฏอยู่ นะครับ ทั้งทูตสวรรค์และพระเยซูได้ปรากฏแก่ นะครับ คนสองพวกด้วยกัน พวกที่หนึ่งก็คือพวกผู้หญิง พวกที่สองก็คือพวกทหารยาม ที่อยู่ในเหตุการณ์ในเช้าวันอาทิตย์นั้น ให้เรามาดูดูพวกผู้หญิงก่อนนะครับ ในพวกผู้หญิงนี้ นะครับ ผมใช้คำว่า หนึ่งจุดหนึ่ง คืออย่ากลัว เมื่อผู้หญิงคนนี้เหล่านี้นะครับ ได้พบกับทูตสวรรค์ และ อยู่ในข้อที่ห้า ทูตสวรรค์เหล่านั้นก็บอกกับพวกผู้หญิงว่าอย่ากลัวเลย นะ อาจจะเป็นไปได้ก็เมื่อเขาเห็นทูตสวรรค์ที่ปรากฏ ในลักษณะ นะที่ อย่างที่พระคัมภีร์พูดสันฐาน นะเหมือนฟ้าแลบ เสื้อก็ขาวเหมือนหิมะนะครับทำให้เขาเกิดความกลัว แล้วอีกครั้งหนึ่งในข้อที่แปดพระเยซูก็พบพวกเขา เขาก็ทำไมครับ เขาก็พระเยซูก็พูดกับเขาว่าอย่ากลัวเลย นะครับ พี่น้องชีวิตของมนุษย์จริงๆ พระคัมภีร์กำลังบอกพวกเราว่าโดยธรรมชาติมนุษย์ทุกคนนั้นมักจะกลัว มี คนเป็นจำนวนมากที่กลัวที่แตกต่างกัน บางคนกลัวแก่ บางคนกลัวความตาย บางคนกลัวที่จะถูกออกจากงาน โดยเฉพาะในช่วงครั้งนี้ บางคนกลัวติดโควิด บางคนกลัวที่จะเจ็บป่วยไข้หรือเป็นโรคนะ บางคนกลัวความมืด นั้นความกลัวนั้นเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ครอบงำจิตใจของมนุษย์มาตั้งแต่ วันแรกที่มนุษย์ได้กระทำบาปในสวนเอเดน มนุษย์อาดามฮาวากลัวพระสุรเสียงของพระเจ้าและหนีไปซ่อน วันนี้ <coughs> พระเยซูคริสต์ ได้ตรัสกับพวกเรา ว่าอย่ากลัว แล้วกลัวอะไร ณ เวลานี้ พระองค์ทรงตรัสกับพวกเรายืนยันว่าอย่ากลัวเพราะเหตุผลพระองค์ทรงมีชัยชนะแล้วเหนือความกลัวนั้น นั่นก็คือความตาย พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เป็นหลักประกันให้กับพวกเรา ที่จะให้พวกเรา มั่นใจว่า พระองค์จะช่วยเราในการที่จะมีชัยชนะอยู่เหนือ ความกลัวต่างๆใน หนึ่งจุดสอง ครับ จงไปบอกพวกสาวก แล้วก็อยู่ในข้อที่เจ็ดเมื่อ เอ่อทูตสวรรค์มาปรากฏ ทูตสวรรค์ก็พูดบอกว่า ทำไมครับ จงรีบไปบอกพวกสาวก ว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว อีกครั้งหนึ่งในข้อที่สิบ พระเยซู นะครับตรัสกับพวกเขาว่าอย่ากลัวเลยจงไปบอกพวกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลีให้พบเราที่นั่น พี่น้องเมื่อผู้หญิงได้ พบกับพระเยซูเมื่อผู้หญิง เหล่านี้ ได้เห็นอุโมงค์ที่ว่างเปล่า นะครับสิ่ง ที่เมื่อผู้หญิงได้ทราบข่าวเรื่องของการเป็นขึ้นมาจากความตาย ทั้งทูตสวรรค์ และทั้งพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทำไมครับกำชับพวกเขาให้ ออกไป ที่จะประกาศข่าวดีนี้ พี่น้อง เมื่อเรารู้จักกับพระเยซูเมื่อเรา มีประสบการณ์ กับพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่เราจำเป็นต้องออกไปบอก ออกไปประกาศ ออกไปเป็นพยาน เพราะนั่นเป็น ข่าวประเสริฐและเป็นความหวังเดียวเท่านั้นของมนุษย์ที่จะให้ มนุษย์เหล่ามนุษย์ได้พบกับความรอด พ้นบาป อันนั้นเป็น ข้อคิดที่ดีอีกเพิ่มหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง นะครับการที่ผู้หญิงเหล่านี้ออกไปประกาศบอก เขาเองเนี่ยมี ไม่เพียงแต่ได้รับฟังจากทูตสวรรค์ แต่เขายังได้พบกับพระเยซูเป็นส่วนตัวด้วย เราสังเกตดู ในข้อที่เก้าดูเถอะพระเยซูเสด็จมาพบเขา เพราะฉะนั้น รากฐานของคำพยานของผู้หญิง ที่ออกไปเป็นพยานพูด เรื่องของการเป็นขึ้นมา จากความตายนั้น มาจากไม่เพียงแต่การที่พวกพวกผู้หญิงเหล่านี้ได้ฟัง ด้วยคำพูดจากทูตสวรรค์แต่พวกเขาเองได้เห็นพระเยซูเป็นส่วนบุคคล การที่เราจะเป็นพยาน ประกาศเรื่องของการตายและการสิ้นฟื้นคืนพระชนของพระเยซูเราจำเป็นต้องไม่เพียงแต่มีความรู้ในสมอง ที่เราอ่านจากพระคัมภีร์ หรือมีคนที่สอนเรา แต่เราเองจำเป็นต้องพบและมีประสบการณ์กับพระเยซูโดยตรง นั่นแหละคือคำพยานที่มีน้ำหนัก นะครับ ข้อคิดนะครับ ที่จะฝากให้กับพวกเราไปคิด นะ โอเคเราข้ามไปในเอ่อ เอ่อ นะครับ ข้อคิดนะครับ ที่จะให้ฝากไปพวกเราเนื้อคือทำไม นะ พระเจ้าใช้ผู้หญิง ผู้หญิงเป็น กลุ่มชนกลุ่มแรกที่นำข่าวประเสริฐเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูออกไปประกาศ เรื่อง ที่สำคัญนี้นะครับทำไม ไม่ใช่เป็นผู้ชายแต่เป็นผู้หญิง ผมฝากให้พวกเราเข้าไปคิด นะครับ โดยเฉพาะถ้าเราอ่านในข้อที่หนึ่ง นะครับเราก็จะได้แนะให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับ ให้เรามาดูพวกกลุ่มพวกคนที่สองคือพวกทหารนะครับ พวกทหารเมื่อทราบข่าว เขาเห็นนะครับทูตสวรรค์ปรากฏกลิ้งก้อนหินออกมาจากปากอุโมงค์ แล้วเขาก็กลัวแต่สิ่งที่เขาตอบสนองคือเขาวิ่งไปหาพวกมหาปุโรหิต แล้วเขาไปเล่าเหตุการณ์ให้กับมหาปุโรหิตฟัง แล้วมหาปุโรหิตก็ทำไม ก็ แนะนำเขาให้พูดโกหก แล้วพร้อมกับให้เงินเขาเพื่อเขาเองออกไป ทำไมครับ ประกาศเรื่อง ความเท็จนั้น พี่น้องน่าเสียดายมากจริงๆพวกทหาร ถ้าเขาเองมีใจที่เปิด มีใจที่แสวงหา เขาก็จะมีโอกาสได้พบกับพระเยซูเช่นเดียวกันเหมือนอย่างพวกผู้หญิง แต่เขากลับไปหา พวกมหาปุโรหิตซึ่งเป็น พวกที่ ตรึงพระเยซู ซึ่งเป็นศัตรูของพระเยซู และก็รับเงินเพื่อยินดีที่จะ ทำไมครับพูด บิดเบือนความจริง น่าเสียดายมากเงินนั้น นะครับทำให้ทหารนามยามเหล่านี้พลาดโอกาส ที่ดีที่เขาจะพบกับพระเยซูเพื่อที่จะได้รับความรอด อะไรครับเป็นอุปสรรคที่ทำให้เรา นะครับหรือมนุษย์ ปัจจุบันนี้ที่ จะพลาดโอกาสที่ทำให้จะพบกับ พระเยซูคริสต์ เพื่อคนเหล่านั้นจะได้รับความรอด น่าเสียดายมากที่ นะครับ มนุษย์ควรที่จะได้พบกับความรอดแต่ก็มีบางอย่างที่เป็น สิ่งที่ เขารัก เขาอยากได้ และเขายินดีที่จะแลกสิ่งเหล่านั้นกับความรอด ข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซู ขอพระเจ้าได้โปรดที่จะอวยพรพวกเราและพระวจนะของพระองค์